อาจารย์เบียร์ตื่นธรรมเนี่ยมันน่าจะเป็นเพชรเม็ดงามของชาวพุทธ นะครับไม่ใช่มาตีให้ตายหา อาจารย์เบียร์ตื่นธรรมเนี่ยเขาสอนธรรมะ เขาไม่ได้สอนการเมือง แต่เนื่องจากสไตล์คำพูดของอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมนั้นนะแกแอะโวยวายแอะมาเทิง มันก็เหมือนนักร้องอ่ะท่านเคยเห็นนักร้องไหมนักร้องเพลงร็อกอ่ะใส่อารมณ์เต็มที่ แม่ง ร้องไปร้องมาแม่งไปเตะไมโครโฟนร่วงล้ม เขาไม่ตั้งใจทำลายไมโครโฟนแต่มัน action มากไปหน่อยมันไปเตะไมโครโฟนล้ม วันนี้อาจารย์เบียร์ตื่นธรรมเขาตั้งใจจะสอนธรรมะ บางครั้งคำพูดของเขาไม่มีเจตนาจะล่วงเกินใครและไม่มีเจตนาจะล่วงเกินผู้ใหญ่ของบ้านเมือง อย่าไปโยงคดีข้อหา หมิ่นเบื้องสูงให้เขาอย่าไปเอาคดีคิดร้ายทำลาย ระดับสูงให้เขาเขาไม่มีคนแสดงธรรมทุกคนเนี่ยนะผมยืนยันได้ว่าคนที่เข้าหาธรรมะผู้เจ้าทุกคนน่ะจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน จะอ่อนน้อมถ่อมตนในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แม้แต่สมมุติสงฆ์ก็อ่อนน้อม และจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อสถาบันทุกพระองค์ ผมยืนยันได้แล้วว่าใครก็ตามศึกษาธรรมะในพุทธศาสนาจะเคารพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ของบ้านเมืองจะเคารพนอบน้อมต่อสมมุติสงฆ์ทุกองค์ และจะไม่กล้าล่วงเกินสถาบันเบื้องสูงแน่นอน วันนี้อย่าไปโยนคดี มั่วๆให้อาจารย์เบียร์ <coughs> สงสารคนดีมันจะเกิดให้มันเกิดบ้าง ทุกวันนี้เราได้ยินธรรมะกันมามากมาย ผมไม่เถียงนะครับว่าอาจารย์เบียร์อาจจะสอนผิดในบางเรื่องผมไม่เถียง ผมรู้ด้วยว่าอาจารย์เบียร์ไม่ได้สอนถูกต้อง 100% แต่ความดีที่เขาสอนมา 90% น่ะมันถูกต้องมันใช้ได้ และสิ่งที่อาจารย์เบียร์สอน 90% น่ะมันเอาไปปฏิบัติได้ให้มีความสุขเดี๋ยวนี้ สิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดเนี่ยนะ 90% เนี่ยนะมันใช้ได้เลย แล้วผมก็ยืนยันได้แล้วว่าธรรมะสัมมาพุทธเจ้านั้นข้อเดียวทำใจไม่ให้ทุกข์ทำใจให้ปล่อยวางทำใจให้สบายให้ศรัทธาในพุทธเจ้านะทำใจให้มีเมตตาเนี่ยมันเข้าถึงนิพพานได้หมดน่ะ อย่าไปวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยละเอียดยิบไปมองจุดด้อยของอาจารย์เบียร์เอามาตีไอ้นี่มันผิดไอ้นี่มันเลวบางครั้งข้อผิดข้อด้อยของอาจารย์เบียร์เพียงเล็กน้อยเพราะพูดเอามันเนี่ยนะมันพลาดไปเล็กน้อยเขาไม่มีเจตนาจะล่วงเกินผู้ใหญ่ของบ้านเมือง มึงก็อย่าไปโยงว่าเขาเป็นหมิ่นเบื้องสูงอย่าไปเอา วันนี้ฟังธรรมะ คนฟังธรรมะจับผิดธรรมะเนี่ยใจร่มๆหน่อยนะฮะอย่าไปคิดร้ายต่อเขานะฮะ คุณจะปกป้องศาสนานะแต่คุณไม่เคยเอาธรรมะมาปกป้องจิตใจตัวเองเลย คุณจับผิดอาจารย์เบียร์เพื่อจะไปโจมตีเขาจะเอาเข้าคุก จะไปใส่คดีให้เขาอย่าไปทำ ปกป้องศาสนาต้องเอาธรรมะมาปกป้องใจตัวเองด้วยอย่าอ้างว่าเป็นชาวพุทธปกป้องศาสนาเลยครับเอาธรรมะปกป้องใจตัวเองก่อนดีกว่าให้ใจร่มๆใจเย็นๆให้ใจมีเมตตาก่อนดีไหมครับสวัสดีครับ